มาแล้วจ้า วันนี้เป็นเมนูข้าวต้มหมูค่ะ อยากกินมากๆเลยนะคะ ก็จัดเลยค่ะ มีหมูบดนะคะ เราก็ปรุงหมูบดก่อนเลยค่ะ ใส่พริกไทย แล้วก็ซอสซีอิ๊วขาวนะคะ หมักหมูนะคะ แค่2อย่างนะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ทีนี้ตั้งน้ำค่ะ น้ำใช้ประมาณ1ลิตรนะคะ แล้วก็ใส่รสดีหมูนะคะ ไป1ก้อนค่ะ รอให้ละลายนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ มีแค่นี้จริงๆค่ะ เครื่องปรุงนะคะ มีคนอร์ก้อนรสหมู1แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำซุปของเราก็จะเหลืองใสมากเลยนะคะ ทีนี้เราก็ใส่หมูบดนะคะ ที่เราหมักเมื่อกี้ ก็ขออนุญาตปั้นเป็นก้อนนะคะ ใช้มือนะคะ เพราะว่าล้างมือเรียบร้อยแล้ว ช่วงเวลารอหมูสุกนะคะ พอเดือด ทีนี้เราก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ ข้าวก็เป็นข้าวสวยนะคะ ที่เราหุงรอไว้แล้วนะคะ หรือใครจะใส่ข้าวสารไปหุงพร้อมเลยก็ได้นะคะ ก็ความอร่อยก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ขยี้ข้าวหน่อยค่ะ ข้าวสวยมันก็จะเป็นก้อนนิดนึงนะคะ คือรสชาติจะบอกว่ากลมกล่อมมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ขึ้นช่ายลงไปค่ะ ขึ้นช่ายของเรานะคะ วันนี้ใช้ประมาณ1ต้นค่ะ แค่นี้ค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยกระเทียมเจียวค่ะ หรือถ้าใครไม่อยากใส่กระเทียมเจียวไว้โรยตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ คือหอมมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ คือได้ทานตอนร้อนๆนะคะ แล้วบอกเลยว่าฟินมากๆเลย พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ ข้าวต้มหมูนะคะ หมูสับเน้นๆเลยค่ะ